หลังจากที่เราได้ทราบถึงเรื่องการจัดท่านอนในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่างกันไปแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิดีโอชุด การฝึกหายใจและการขับเสมหะในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่างค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงหลักการและข้อควรปฏิบัติกันนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ
ผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังตั้งแต่ระดับต่ำกว่าอกลงมานะคะ
ผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังระดับต่ำกว่าอกลงมานะคะ
มักใช้กล้ามเนื้อกระบังลมหายใจเข้าได้
มักใช้กล้ามเนื้อกระบังลมในการหายใจเข้าได้ค่ะ
แต่ยังมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อระหว่างช่องซี่โครงและกล้ามเนื้อหน้าท้อง
แต่ยังมีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อระหว่างช่องซี่โครง และกล้ามเนื้อหน้าท้อง
ส่งผลให้ความจุปอดลดลง
ส่งผลให้ความจุปอดลดลง
และไม่สามารถไอได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และไม่สามารถไอได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
จึงเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนของระบบทางเดินหายใจได้ง่ายค่ะ
ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของระบบหายใจตามมาค่ะ วัตถุประสงค์ของการฝึกหายใจนะคะ
วัตถุประสงค์ของการฝึกหายใจนะคะ
หนึ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดและกระบังลมซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักของการหายใจค่ะ
หนึ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของปอดและกระบังลม ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลักในการหายใจค่ะ สองเพื่อช่วยเพิ่มการขับเสมหะและลดอาการหอบเหนื่อยในผู้ป่วยค่ะ
สอง เพื่อเพิ่มการขับเสมหะและลดอาการหอบเหนื่อยในผู้ป่วยค่ะ
ข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ
ข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ
หนึ่งขณะฝึกให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกช้าๆ
หนึ่ง ขณะฝึกควรหายใจเข้าและออกช้าๆไม่ควรกลั้นหายใจนะคะ
ไม่กลั้นหายใจขณะฝึกค่ะ สอง หากขณะฝึกมีอาการหน้ามืดหรือเวียนศีรษะให้หยุดฝึกทันทีและเมื่ออาการดังกล่าวดีขึ้น
สอง หากขณะฝึกผู้ป่วยมีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดนะคะให้หยุดฝึกทันที
จึงสามารถทำต่อไปได้ค่ะ
และจะสามารถฝึกต่อได้เมื่ออาการดีขึ้นค่ะ เราได้ทราบถึงหลักการที่สำคัญกันแล้วนะคะ
เราได้ทราบถึงหลักการที่สำคัญกันไปแล้วนะคะ
ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติกันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาดูขั้นตอนปฏิบัติกันเลยค่ะ
การฝึกการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ นั่งพิงศีรษะสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา หนุนหมอนใต้เข่า วางมือทั้งสองข้าง บนท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆ ให้ท้องป่อง และค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาที จากนั้นผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ท้องจะแฟบลง ฝึกหายใจประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง การไอ มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ นั่งพิงศีรษะสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศา หมอนรองใต้เข่า โน้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆช้าๆให้ท้องป่อง กลั้นหายใจไว้สองวินาที จากนั้นให้ผู้ป่วยเปิดปากกว้าง ไอออกมาให้เร็วและแรง ทำสองครั้งติดกัน การไอครั้งแรกจะช่วยให้เสมหะร่อนตัว ส่วนการไอครั้งที่สองจะทำให้เสมหะเคลื่อนตัวออกมายังลำคอ การพ่นลม มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ นั่งพิงศีรษะสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศา หมอนรองใต้เข่า โน้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆช้าๆ โดยให้ท้องป่อง กั้นหายใจไว้สองวินาที พ่นลมหายใจออกทางปากเร็วและแรง ปฏิบัติขั้นตอนทั้งหมดซ้ำ หนึ่งถึงสอง รอบ การฝึกกล้ามเนื้อหายใจโดยใช้เครื่องฝึกบริหารปอด มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ผู้ป่วยนั่งพิงศีรษะสูง สามสิบถึงสี่สิบ องศา หรือลุกนั่ง ถือเครื่องบริหารปอดขึ้นในระดับอก หายใจเข้าและออกตามปกติ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จากนั้นให้ผู้ป่วยอมปากคาบ เครื่องบริหารปอด ปิดริมฝีปากให้สนิท ผู้ป่วยเริ่มดูดเครื่องบริหารปอดเข้าอย่างช้า และค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาที แล้วจึงค่อยๆปล่อยลมหายใจออก พักประมาณ สองถึงสาม วินาที แล้วทำซ้ำ สอง ครั้ง ฝึกบริหารทุกๆชั่วโมง